มาได้หยังกินน้อยมื้อนี้
อูปลาดุกค่ะ กับซั่วอันหนมเส้น
ปลาดุกก็บ่มีผักอีตู่ดอกเอาอันนั้นใส่
ผักกะแยง
ผักกะแยง นี่จ้าทุกคน กับข้าวเออติ๊บ
ติ๊บข้าวติ๊บข้าวเหนียว
ข้าวเต็มติ๊บหมดนี่
ข้าวเต็มติ๊บ
ไปเล่นวัดเด้อหน่อย
บ่หมดดอกคันเคยแล้วก็ปิดไว้
อืม
ลุย ต้องเว้าหลายยายห่างเก็บคอ อืม
ซิมเบิ่งอันนี้กันนะ เอาอย่างมันก็ยังเป็นเส้นอยู่หน่อย
ปลาดุกเอียแล้วคือแซ่บแท้วะ
ขอตักมาใส่นี่เด้อ ยื้อบ่ถึง ปลาดุก เป็นเขาเจ้ากินเป็นโตโลดโลดเนาะ
ย่านก้างมัน คำใหญ่พี่น้อง อืม
ผักแกล้มก็บ่มีหยังหลายจ้ะทุกคน มีบักเขือมีบักแตง มีหน่อไม้ หน่อไม้ต้ม ใส่มือเนาะ
โอ้ย หมกปลาดุกเอียแล้วก็แซ่บว่ะ ปู ปูปลาดุกหม้อปูหม้อปลาดุก
บ่พอปลาแดกบ่น้อย ค่ะ ปลาดุก มักมองท้องมันนี่แม่น้อย เปลี่ยนมุมกินข้าวเด้อทุกคนมื้อ มันบ่เปื่อยปานใดอ่ะ หรือว่าส่ำนี้พอดีละ
อืมแต่ว่าแล้ว ปลาดุกเลี้ยง
คือหัว
ถ้าปลาดุกนาบ้านเรา มันสิเปลี่ยนยากเนื้อมันสิแข็ง
มันสิกินอิหยังก่อน แซ่บขนมจีน